เสดงความเคารพพระพุทธเจ้าอย่างไร ที่สุดแห่งธรรม ถึงได้ด้วยความเคารพ1หลวงพ่อทัตตชีโว คุณครูไม่เล็ก ใครยิ้มแล้วขอให้หล่อสวยฉลาดรวยเยอะๆรวยเร็วรวยแรงรวยรวดรวยโลดยิ้มกันทั่วโลกหรือยังจ๊ะ เสดงความเคารพพระพุทธเจ้าอย่างไร จากธรรมบรรยายที่ผ่านมาท่านผู้อ่านได้ทราบถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า มีอยู่มากมายสุดจะนับจะประมาณดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งมวลตลอดจนผู้มีปัญญาทั้งหลาย แม้มิได้เป็นพุทธศาสนิกชนนอกจากจะมีความเคารพคือตระหนักในพระพุทธคุณเลวยังต้องรู้จักเสดงความเคารพต่อพระพุทธองค์อย่างเหมาะสมถูกต้องอีกด้วย แต่โดยเหตุที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วการที่จะกล่าวถึงการแสดงความเคารพต่อพระพุทธองค์ ควรแบ่งออกเป็นสองสมัยคือ ก.สมัยเมื่อยังทรงพระชนชีพอยู่ ข.สมัยหลังพุทธปรินิพพาน เรื่องเกี่ยวกับการแสดงความเคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพนั้น พระอรรถกถาจารย์ได้กล่าวไว้ ในอรรถกถาสามคามสูตรเทวทหวรรค17 เกี่ยวกับการแสดงความไม่เคารพในพระศาสดา เพราะฉะนั้นการแสดงความเคารพในพระศาสดา ย่อมมีลักษณะตรงข้ามกับที่พระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ และอาการที่แสดงความเคารพนั้นประมวลได้8ประการคือ 1. ไปสู่ที่บำรุงทั้ง3การคือเวลาเช้าเวลาเพลและเวลาเย็นหมายความว่าพระภิกษุที่มีความเคารพในพระผู้มีพระภาคเจ้า พึงไปสู่ที่ประทับของพระองค์ทุกวัน ตามเวลาดังกล่าวจุดมุ่งหมายของการไปคือ เพื่อน้อมรับใช้ในกิจธุระบางประการของพระองค์บ้าง เข้าไปทูลถามปัญหาธรรมบ้าง หรือมิฉะนั้นก็ทูลถามทุกสุขส่วนของพระองค์บ้าง การไปสู่ที่บำรุงบ่อยๆ เช่นนี้ประโยชน์สำคัญที่จะเกิดกับภิกษุที่ไปเข้าเฝ้าอย่างน้อยที่สุดก็คือ 1. สามารถควบคุมทุกอิริยาบถทางกายและวาจา ให้อยู่ในลักษณะอ่อนน้อมอ่อนโยนละมุนละไมไม่เก้งก้างกระโดกอกระเดกอซึ่งจะส่งผลทำให้จิตใจของพระภิกษุนั้นอ่อนโยนละมุนละไมตามไปด้วย จิตใจยิ่งนุ่มนวลเพียงใดก็ยิ่งจะทำให้มองเห็นคุณความดีของพระองค์ดียิ่งขึ้นเพียงนั้น 2. เมื่อควบคุมกายวาจาได้มากย่อมมีผลให้ศีลของตนบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น 3. ย่อมทำให้ใจนิ่งมากขึ้นซึ่งจะส่งผลให้สามารถเจริญสมาธิได้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น คือเพิ่มพูนความสว่างโพลงในจิตใจได้อย่างรวดเร็ว ความสว่างยิ่งมากขึ้นญาณทัศนะก็เกิด
วันวิสาขบูชาวันวิสาขบูชาวันวิสาขบูชา
ขอการแสดงความเคารพสมัยหลังพุทธปรินิพพานสำหรับการแสดงความเคารพในพระศาสดา ซึ่งจะกล่าวต่อไปนี้ย่อมใช้ได้กับทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์คือ 1. ไปไหว้พระเจดีย์ตามโอกาสอันควร 2. ไปไหว้สังเวชนียสถานสี่แห่งคือที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพาน 3. แสดงความเคารพพระพุทธรูปด้วยการกราบไหว้ 4. แสดงความเคารพพุทธาวาส 5. ไม่สวมรองเท้าในลานพระเจดีย์ 6. ไม่กางร่มในลานพระเจดีย์ 7. เวลาเดินไปใกล้พระเจดีย์พึงเงียบสงบ ไม่เดินพูดคุยกัน 8. เข้าไปในเขตวัด ภิกษุต้องลดไหล่หุบร่มถอดรองเท้า 9. ไม่ทำอคารวะทุกๆอย่างที่ไม่สมควร 10. กราบไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ 11. เปล่งวาจาด้วยถ้อยคำที่ระลึกถึงพระพุทธคุณ 12. ตามระลึกถึงพระพุทธคุณด้วยใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง 13. ปฏิบัติตามโอวาท3ส่วนหนึ่งแห่งโอวาทปาติโมกข์เป็นนิจด้วยจิตใจเคารพจริงๆ ผลแห่งการเคารพหรือไม่เคารพในพระพุทธเจ้า พระพุทธคุณที่ได้พรรณนามาแล้วแม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวแห่งพระพุทธคุณอันแท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านผู้อ่านก็คงจะเห็นแล้วว่าพระพุทธองค์ทรงมีพระคุณประเสริฐสุดพรรณนา สมควรยิ่งนักที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องมีความเคารพบูชาพระองค์ท่านแน่นอนเมื่อเรามีความเคารพคือจับดี จับจ้องมอง หาความดี หรือภาคเพียรถ่ายทอดซึมซับคุณความดีของพระองค์มาสู่ตัวเราเราก็จะสามารถพัฒนาตนเองตามเส้นทางของพระพุทธองค์ ซึ่งจะยังผลให้เรามีกุศลธรรมนำชีวิตไปสู่ความสุขและความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับทั้งสองสิ่งนี้จะยังไม่สิ้นสุดลงในชาตินี้เท่านั้น แต่ยังจะสามารถส่งผลข้ามภพข้ามชาติให้แก่เรา ต่อไปอีกเรื่อยๆตราบเท่าที่เรายังมีความเคารพในพระพุทธองค์อยู่ คุณของความเคารพในพระพุทธองค์ บรรดาท่านผู้อ่านหรือพุทธศาสนิกชนผู้มีความเคารพในพระพุทธองค์ แล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติตนสั่งสมบุญบารมีตามแนวทางของพระพุทธองค์ ย่อมรู้ซึ้งใจดีว่าตนเป็นผู้โชคดีอย่างมหาศาลที่ได้เกิดมาในศาสนาของพระองค์ เนื่องจากได้เกิดมาพบการปฏิบัติอันเป็นสายกลาง หรืออริยมรรคมีองค์8โดยไม่ต้องเสียเวลาศึกษาค้นคว้า วิจัยลองผิดลองถูกชนิดเสี่ยงกับความตาย ค้นหาอริยมรรคมีองค์8ดังเช่นพระพุทธองค์เมื่อครั้งยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อให้เข้าใจง่ายอาจจะเปรียบเทียบพระพุทธองค์ว่าเป็นพระบิดาของพวกเรา ก็อาจจะเปรียบได้ว่าพระพุทธองค์นั้นเป็นเสมือนมหาเศรษฐีซึ่งกว่าจะก่อร่างสร้างตัวไต่เต้าขึ้นมาอยู่ในฐานะมหาเศรษฐีได้ ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคชนิดเลือดตากระเด็นหลายครั้งหลายครา ส่วนพวกเราชาวพุทธนั้นเสมือนบรรดาลูกเศรษฐีซึ่งในทันทีที่เกิดมาก็ได้ประสบความพร้อมนานาประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนทางอันประเสริฐ คืออริยมรรคมีองค์8โดยไม่ต้องขวนขวายลงแรงให้เหนื่อยยากดังเช่นบิดาแต่ประการใด เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเคารพในพระพุทธองค์ เราก็มีโอกาสบรรลุหนทางอันเกษม เช่นเดียวกับพระองค์มีวันใดก็วันหนึ่งมีชาติใดก็ชาติหนึ่งนี่คือความโชคดีอย่างมหาศาลของพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ผู้ใดเคารพพระพุทธองค์ย่อมมีกุศลธรรม นำชีวิตไปสู่ความสุขความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม และมีโอกาสบรรลุหนทางอันเกษม เช่นเดียวกับพระองค์ ด้วยอริยมรรคมีองค์8ที่พระองค์เอาชีวิตเป็นเดิมพันค้นหามาให้ โทษของความไม่เคารพในพระพุทธองค์ หากเราเพิกเฉยไม่มีความเคารพในพระพุทธองค์ ไม่สนใจประพฤติปฏิบัติตนตามหนทางอันประเสริฐนั้น ก็คงจะเข้าทำนองบุตรของมหาเศรษฐีที่ไม่สนใจใยดีกับกิจการของบิดา ใช้ชีวิตอยู่กับความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยผลาญทรัพย์สมบัติของวงตระกูลด้วย พฤติกรรมเสเพลต่างๆนานาเสี่ยงกับคุกตารางเสี่ยงกับนรกอเวจี ดังที่ปรากฏอยู่ทั่วไปในสังคมปัจจุบัน ถ้าเป็นเช่นนี้นอกจากจะชื่อว่าขาดความเคารพบิดาเป็นบุตรอกตัญญูแล้ว ยังจะทำร้ายตนเองอย่างน่าสงสารยิ่งกว่าวานอนได้แก้วหลายร้อยเท่า พวกเราชาวพุทธทั้งหลายที่ยังเพิกเฉยต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพระพุทธองค์นั้น ควรจะรีบเร่งพัฒนาปัญญาปลุกตัวเองให้ตื่นจากหลับเสียที กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล สาธุได้บุญ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ
Мөнхийн амгалан тамагай.